สวัสดีครับทุกท่านนะผม crazykornoni นะอยู่กับ เกม Etheria Restart นะครับ น่าจะเป็นแนว Collectible RPG เนาะ นะครับก็ ไปดูด้านในกันว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะ นะครับผม โอเคครับผมก็เข้ามาหน้า interface นะนี่ อันดับแรกคือมันจะมีการเลือกตัวละครชายหญิงก่อนผมก็เลือกน้องเข้ามานะ <laughs> นะครับโอเคครับผมก็ไม่ต้องมีอะไรมากครับหน้า interface ของเกมเนาะนี่ไง ดูน่ารักสดใสเชียวอยู่ในห้องอะไรต่างๆนะครับตัวเกมก็จะมา ไปลุยด่านที่ตรงนี้เลยเนาะ <coughs> หมุนรอบๆเลยป๊าบจะเจอนี่ก่อนนี่ Etherlink นะครับมันลิงก์เข้าไปในโลกต่างๆก็คือเป็นเป็นด่านนะ <coughs> มี quest หลักนะครับผมแล้วก็ พวกท้าทายคือพวกนี้ ให้ดูแล้ว มีสหพันธ์อันนี้ skill เนาะไม่ว่ากันครับ quest หลักก่อนครับผมก็ มาที่ตามบทตรงนี้เลยนะเพิ่งจริงๆมัน ผ่านไปแล้วแล้วก็ จะต้องรอปลดล็อกเลเวลสิบนะครับ อ่ะเริ่มต้น quest ให้ดูกันก่อน อืม ก็นี่แหละมันจะเข้าไปลุยด่านนะครับก็คือวิ่งวิ่งวิ่งตามด่าน นะครับ อะไรวะอ่ะ ทำภารกิจต่างๆชงแวบ อืมนะครับจริงๆมันจะมีแบบว่าแอบ
なんて強いジェネシス反応だ。
แอบบงแอบอ่าแอบบงแอบบอสแอบบอลด้วยอ่ะอืมนะครับแต่ว่าอันนี้
遮断の前兆だ。気をつけろ。
ไปลุยบอสเลย นะครับจะพาไปดูก่อน นี่ ก็จะมีตัดเข้า cutscene เนื้อเรื่อง อยู่เป็นประจำ <laughs> นะครับข้ามเลยดีกว่า นะครับตัวเกมก็จะมี auto ให้นะครับผม นะแต่ว่าเราลองเล่นเองกันก่อนก็เอาจัดทีมลงครับสี่ตัวละคร
仲間を傷つけたいなら、まずこの剣に。
นี่ เต็มละ ไปฮะระบบแพ้ทางก็มีเหมือนกันนะครับเมื่อกี้ นี่น้ำลมไฟ อืม สีแดงเนี่ย กดผิดเลย
誰も私たちの庭は
อ่ะ
壊させない。
ผมว่าสีแดงนะครับน่าจะเป็นการเป็นตัวที่เราชนะทางนะ ใช่ไหม น่าจะใช่ นะครับอ่ะทำการเลือก skill กันก่อน นี่ buff นะ นี่ไม่ตายใช่ป่ะ defense ลดเรากดเลยครับ ปึ๊บ อ่า อันนี้คือ damage เดียว heal เดียว เอา damage ไปก่อน นะฮี นะครับ <coughs> โดน ท่าหมูอ่ะ ท่าหมูตรูอ่ะ ตามด้วยลด defense ละกันอีกสักหนึ่งทีไม่เอา มันขึ้นมันขึ้น
森はまだ
มันขึ้น debuff ตรงนี้นะ
私の声を聞いてくれるかしら。
โดนแล้ว จัดตายครับทุกท่าน
準備はできた。
เราต้องกดเลย เอ โอ อี ฮะ ปึ๊บ ไม่เอา
炎はすべての罪を燃やし尽くす。
Phoenix อ้ำมา ตามด้วย turn ตัวนี้แล้วก็ ต่อไปก็ turn น้องฮิวเนาะมาฮะ ผมเพิ่มเพิ่ม crit rate ก่อน อ้าวได้ทีได้ทีก็ขมวดดีครับ คงจะต้อง ฮิวแล้วแหละ อืมโอเคยังยังดี ตอดปะวะ เอาล่ะครับมา ควบคุมคืออะไร นี่นะ สร้าง damage freeze หนึ่ง turn ผมกดท่านี้ดีกว่า ปึ้มมา เรียบร้อยครับ freeze ไปสอง นี่เรา หัวก่อนหัวตัวบอสก่อนเลยถ้างั้น อืมต้องฮิวก่อนละ โอเคครับมันหายแข็งแล้วเราไปกันอีกทีนึงครับ มาละทีนี้บอสแข็ง เราก็ เอล อี เหมือนเดิมครับผม เอล นี่ นั่นแหละนั่นแหละ แข็งต่อไปหนู เมนเดียวไปก่อน จัดการลูกน้องไปก่อนครับผม ไม่มีฮิวก็ตีไป อืม โอ้ยจะตายว่ะ ติดดีเลย์กันหมดเลยครับทุกคน เอาละ มือไปก่อน ติดแม้ damage debuff debuff อะไรพวกนี้ ฮิวทันไหมวะ
準備はできた。
ต้อง เอ โอ อี ไปก่อนแล้วครับงานนี้
よみがえれ。終わりよ。
อืม ลงไปหนึ่งนะ เอาละมา ทำอะไรไม่ได้แล้วเนาะ หมดไปก่อน
私の番ですね。
ฮิว
プレゼントをいっぱい用意してありますよ。
เอาละ อืม
大丈夫。
ตายหมดแล้วครับเนี่ย
死んだらもう痛くないから。
เออ น่าจะตายนะน่าจะ
私はここに。
น่าจะผิดสูตร โอเคครับไม่เป็นไร ตามสภาพแล้วกัน ก็ประมาณนี้การเล่นแบบ ลุยบอสลุยด่านไอ้การเล่นแบบ
準備はできた。
ถ้าลุยด่านนะนะ
燃えろ。
มา วัดกันเลยดีกว่าตัวตัวแน่
叶えてあげられなかった。
อืม อะไรอะไร
私はここに。
อะไรมา ขออีกทีได้ไหมดับเบิล
森はまだ私の声を聞いてくれるかしら。
เอ้ย มันบัฟด้วยว่ะมันบัฟด้วยว่ะ
準備はできた。
มา ฟีนิกซ์
炎はすべての罪を燃やし尽くす。
ตึ้งไว้มาโอเคครับผม
敵がまだいるかもしれない。警戒を怠るな。
อ่ะประมาณนี้แล้วกัน เออนะ เนี่ยก็มีเนื้อเรื่องเรื่องเรื่อยๆนะครับก็ใครใส่เนื้อเรื่องก็ จัดไปได้เลยนะครับ อะไรนะนั่น ช่างมันแล้วกันไปดูกันเองเนาะ <laughs> โอเคแล้วนั้นก็ต้องรอแบบ บท นอนรีวิว นะฮะแล้วก็ตัวเกมมันมีเนี่ยตามด่าน X หนึ่ง X สองอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพาเข้าไปดูนี่มัน ยังไม่ได้สำเร็จเนาะใช่ไหม นะฮะก็แบบถ้าไม่ได้แบบเรดวอลก็จะแบบเป็นด่านๆเนี่ยทำภารกิจ หาไอเทมนะครับ วิ่งตามด่านอะไรวันนี้ <coughs>
観測モードでなら
เนี่ยอาจจะต้องมานั่งด
残されたデー
ูพวก แนวหาไอเทมเออนะครับ
フェランさん、私に見せて。
ให้ครบใช่ไหมเนี่ย เนี่ยวะเออเนี่ย
霊没
อีกอันหนึ่งก็นี่มั้ง
記憶の跡が修復されたわ。見てみまし
เนี่ยเสร็จก็ไปตามเนื้อเรื่องต่างๆนะครับ ประมาณนี้เลย นะ ข้ามไปข้ามอย่างเดียว <laughs> ไปเลยกันต่อครับสำหรับด่านลุยให้ดูนะ มันเป็นยังไง น้ำเนี่ยเห็นไหม มีศัตรูเดินใช่ไหมเราก็หลบปุ๊บ สามารถแทบเข้าให้อย่างนี้เออนะ ไม่รู้ว่ามันทำทำไม นะครับผม บางบางตัวก็จะเข้าต่อสู้เลยเนี่ยอย่างเงี้ย น่าจะถ้าเดิน บื้อๆมันก็จะต้องต้องต้องเข้าไปสู้ นี่เราก็หลบ รอจังหวะ จัดนะครับ ปะเข้าให้นะครับ ส่วนอันเนี้ยยังไงก็ต้องสู้ใช่ไหมแต่ว่ามันจะแบบ น่าจะ ลดทอนพลังของศัตรูได้นิดหนึ่งหรือเปล่าไม่มั่นใจ
今日はどこに行けばいいのですか？
ออโต้ไปเลยแล้วกัน นี่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ ชิวๆเรื่อยๆได้ อืม ทำนองนี้แล้วกันนะครับสำหรับการลุยด่านของ Etheria Restart นะครับก็จะประมาณนี้เนาะ
敵がまだいるかもしれない。
จบละนะประมาณนี้ครับผมแต่ผมยังไม่เห็นมีสคริปต์
警戒を怠る。
ก็ตามนั้นละกันผมออกเลยดีกว่า นะไปดูระบบอื่นๆบ้างดีกว่านะครับ นะถ้าตรงท้าทายก็ดูไปแล้วเนาะ เราปลดล็อกอะไรเอา สหพันธ์กันบ้างดีกว่าเราสมัครเข้าไปเลย เต็มแล้วใช่ไหม เต็มแล้วก็อดดีครับ ช่างมันละกัน ระบบกิลก็คงจะมีแบบเช็คช่วงเช็คชื่อลุยบอสกิลหรือ อะไรต่างๆก็ประมาณนั้นเนาะน่าจะทำนองนี้อ่ะเดี๋ยวดูระบบอื่นกันบ้างดีกว่านะครับเริ่มจากด้านล่างเลย เราไล่ไปที่อันแรกครับกาชปองฮะนี่ มาก่อนเลยครับไฟย่านะครับ
楽しい夢と悪夢は紙一重。
อือหือเป็นไง อือหือ
どちらを選ぶかは。
น่ารักจริงเชียว นะฮะแล้วก็มีพี่คนนี้นะครับไม่เปิดแน่นอนนี่แล้วก็มี คล้ายๆน้องมังกือนะ อันนี้แบบเลือกเป้าหมายครับเขาว่างั้น สามารถเปลี่ยนได้นี่ เปลี่ยนตัวละครได้นะเออ เป็นไง นักรบ บลาบลาบลานะ นี่ นี่ไง artwork สวยนะครับเกมนี้ นี่ส่งเจนะ นี่ดีกว่า ก็มีตัวอยู่สามสิบแปด นะครับสำหรับตัวนี้อันนี้เอาตัวเดียวกัน อืม ตัวเดียวกันเลย อืม นะ ก็เลือกตามตู้แล้วกันนะ เอาตู้นี้ดีกว่าไป ไป การเปิดกาชาเกมนี้ครับผม นี่ใส่ดิสสักนิดหนึ่ง <laughs> ทริป อืม คือเลย คือเลย สคิปไป
こんにちは。
อ๋อ ไม่มานะครับ หน้าตู้ไม่มานะ หน้าตู้ไม่มาเปิดต่อครับผม สคริปต์อีกที
風紀委員の見回り。
มา ไม่มาเหมือนเดิม ตายแล้วนะ ตายแล้ว ตายแล้ว เกลือนี่ว่า อีกที มาไหม อืม ใครก็ไม่รู้ เฮ้ย มึงใช้ได้นะเนี่ย เปิดแบบ ดูสิ
会えて嬉しいわ。
เอ้ย
もう夢の中で出会
โห สักทีนะครับผม นี่ สี่สิบโลใช่ไหม กำลังให้คะแนน เออ เดี๋ยวค่อยให้ นะครับ ก็สี่รอบนะครับ ออกที ก็แล้วเขาประกัน แปดสิบ การเรียกก็คือ แปดสิบ ครั้งนะ โหดเหมือนกันนะเนี่ย แต่เมื่อกี้เราเรียกได้ สี่สิบ ก็ รอบต่อไป อ่ะ อันนี้ ตู้นี้จะเป็น สี่สิบ นะครับ แต่เรา โอ้โห เรานึกว่า ตัวเทพ อันนี้จะเป็น สี่สิบ การันตีนะ เขาว่ามาแบบนั้น อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ช่างมันละกัน อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ อะไรวะ ไม่รู้ อ๋อ ของ ของในเป๋าเรา นะครับ ตามนั้น แล้วก็อันนี้
力があるから
อ่า มาอัปเกรดตัวละครตรงนี้นั่นเองนะครับก็คือ
自らの意志で確かな選択をできる。
เราอัปเกรดตัวนี้สิ
一緒に夢へ入りたいの。私の鞘に楽しい力が一緒に夢へ
เฟรย่านะครับ
入りたいの。
เราอัดเต็มเลยครับผม เพราะว่ายังไงต้องเป็นตัวหลักแน่นอน
夢を燃えているわ。
สี่ดาวเนี่ยเนาะ
私の鞘楽しい探検の道に一緒に夢へ
ปึ๊บก็รายละเอียดตรงนี้ไม่มีอะไรมากครับผมก็
入りたいの。言っておくけど、夢の中楽しい夢と悪一緒に夢へ入りたいの。
คอสตูมนะอืม คอสตูมน่าจะ
楽しい一緒楽しい楽しい一緒に夢へ
ว่าเบลกันนี้นะ มันน่าน่าจะได้น่าสนใจนะครับ <laughs> โมดูลคืออะไรก็คือการใส่พวกเนี้ย
入りたいの。言っておくけど、夢の中って危険なのよ。
อัปเกรดได้ด้วยนะ เออ แต่ว่าใช้ตังค์นิดนึง นะครับ ใส่โมดูลให้ครบก่อน โมดูล โมดูล มีอะไรไหม สีนี่ต่างอะไรกันไหมเนี่ย ระดับความแรใช่ไหม น่าจะแค่นั้นเนาะ ระดับความแร ขออันหนึ่งแล้วกัน <laughs> ขอกันดื้อๆอ่ะประมาณนี้แล้วก็อัปเกรดศักยภาพก็ผมก็จะเป็นพวก skill นะครับมีหนังสือ skill ในการอัปเกรด ก็อัพกันยาวๆนะครับผมนะ เออ อัพ ulti แล้วกันจบๆอัพเยอะเลยอะนะครับ skill นะต้องลองดูแล้วก็ shell นี่คืออะไรวะ อ๋อใส่พวก กีกี อัปเกรดได้เหมือนกันนะครับ นี่แล้วก็มีระบบสืบทอดอะไรก็ไม่รู้ กดไม่ได้นะครับ ตามนั้น
まさか
สืบทอดเวลหรือไงวะ
寝落ちしたの？夢で聞いた声は信じないで。
อ่ะเอาเป็นสาย
二度は言わないわよ。
แทกละกันนะครับ ส่วนน้องคนนี้ต้องใส่ฮิลเพราะว่า
探検の道に何か困難があれば、冒険家を召喚すればなんとかなりますよ。
ฮิลแรงขึ้น ทีนี้เราจะเข้ากับใครออกนะครับ
新しい依頼。実績こそ誇りなのです。
อันนี้มันแช่แข็ง อันนี้มัน
何か手伝うか？
บัฟใช่ไหม มันก็เป็นมึงแหละ เพราะว่า มึงแค่ช็อตอะ <laughs> นะครับ อันนี้มันแข็งอะมันถือว่าดีกว่า
私に解決できない。
อ่ะ ประมาณนี้การอัปเกรด ตัวละครนะ ไม่ค่อยมีอะไรมากมาย อันนี้เป็นพวกแบบตั้งค่า ต่างๆนะ เพิ่มมาเปิดดูเลยแล้วกัน ก็ตั้งไปสูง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 นะครับ เอฟ พี เอส ก็ หกสิบแม่มเลยจบๆ เสียง อะไรเอ่ยเล่นอะไรมันไม่ต้องเล่น พูดระหว่างต่อสู้ก็ได้หมด เสียงไม่เป็นเฉยๆ <laughs> ภาคญี่ปุ่นอยู่แล้วนะตามนั้น โอเค แล้วก็มีพวกแจ้งเตือนนะร้านค้าอยู่ตรงนี้เลยเหรอ ครับร้านค้ามีฟรีนะ มีฟรีก็จัดไปครับผม นะครับ แล้วก็ อืม พวกอะไรที่ต้องซื้อเติมตังก็ไปเติมกันเองแล้วกัน นะจ๊ะ อันนี้ความสำเร็จ achievement ต่างๆ ก็เข้ามารับของรางวัลกันด้วยนะครับ แบบนี้ ใบอนุญาต Hyperlink นี่คืออะไร Quest ประมาณนี้แล้วกัน เนี่ย ไม่รู้ได้ตัวละครหรือเปล่า ถ้าได้ก็ควรทำนะครับ หรือถ้าไม่ได้ก็ทำไปเถอะ นะฮะ <laughs> ประมาณนี้แล้วกัน Hyperlink นะ คลังภาพคืออะไร ก็ตัวละครนั่นแหละ
楽しい夢と悪夢は紙。
อืม นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันก่อน นี่
精一杯私の機嫌を取ってくれてるみたいだし。特別
จริงๆต้องเป็นตัวนี้ดงกิทงกิ
に願い事を聞いてあげるわ。
มีคู่มืออะไรสักอย่าง นะครับ แล้วก็พี่คนนี้นะหน้าตู้นี่หว่า น้องโลลินะฮะ
命なんて枷に過ぎない。
แล้วก็เมื่อกี้ที่เพิ่งสู้
自己回復し続ける力なんて。
ก็ ห้าดาวเหมือนกัน
好奇心は控えろ。
นี่ไง
こちらは
ดูฮะเปิดให้ดูห้าดาวก่อน
ラ。悲しみをもたらす暴風雨も
อื ม
私この怪力よく。
あなたに興味が。
นั่นเลย
ねえ。えー、
อ๋อมีให้เลือกนี่หว่า
私におい。プライベートな時間の撮
นี่ไง
何を。くだらぬことで我の安眠を邪魔する。
ก็ตอนนี้เท่นะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็
力があるか。力があるか。
อ๋อมันเลเวลห้าดาวมัน
永遠の敵。
ไม่ใช่นี่หว่า คือ status มันห้าดาว
気をつけて。
status อันเนี้ย
あなたじゃこの力。
แต่ว่าตัวละครมันเป็น เอส อาร์ นี้เป็น เอส เอส อาร์ นะโอเคประมาณนี้ เราก็นึกว่าไอ้นี่ อ่ะนี่ จะเรียกว่าอะไรดีสัตว์เลี้ยงเหรอ ก็มีหลากหลายนะอืม รอให้พัฒนาเอา คลังภาพนี้นะอาวุธใช่ไหมครับเซตอาวุธนะมีเซต attack มีเซตเซตนะครับผม ก็ ใส่ตามเซตก็จะมีผลเรื่องความเก่งนะ อืม ตอนนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้จะเป็นลุย ลุยมอนใช่ไหมในพวกมอนนะ อืมนะครับผม เราเพิ่มเพื่อนนะครับผมก็ไม่มีอะไรมาก เพิ่มได้เลยปั๊บปั๊บปั๊บ จบจบนะครับผม <laughs> ง่ายไหม สาพันไปดูไปแล้วมันไม่เข้าไม่ได้ช่างมัน อันนี้ก็จะเป็นพวกลุยด่าน มีภารกิจบลาบลาบลานะครับผมก็ อันนี้ขอเข้าตัวใหม่เลยแล้วกันนะเมื่อกี้นะ ปึ๊บนะ
これぐらいのトラブルなら
นี
もちろん解決してみせましょう。
่ช่วย
私の力が必要かしら。
ไม่ใช่ คุณพี่ต้องออก
仲間を傷つけたいなら、
สีเขียวเหมือนกันนะ
まずこの剣に聞け。
ไปครับ
今
เปิดด้วยท่านี้เลยตูม
夢立ちの時よ。
เป็นไง ตามด้วยเฟนิกซ์จบ เทิร์นสองกันเลย
ほらほら、
นี่ skill โมเรามีสามตัวนะชิวๆบอกเลย
目覚めこそ恵みなのよ。
นี่ นี่ไง
敵がまだいるかもしれない。
เรียบร้อยจ้ะนะครับอ่ะทีมใหม่บังเกิดนะฮะ
警戒を怠るな。
<laughs> โอเค ประมาณนี้ นะจ๊ะ ไปแล้วท้าทายไปแล้ว อันนี้
私の鞘に触れて
ก็อัปเกรดไปแล้วนะ โอเค
楽しい。
私のプレ
一緒に夢へ入りたいの？
เฮ้ยเราใส่แล้วนี่ ยังไม่ใส่อ่ะ
言っておくけど、夢の中って危険なのよ。
อ๋อต้องกดติดตั้งนะบอกว่าบอ เพิ่มพลังแม่งเลยจะจบจบ นี่ก็เริ่มติดตั้งนะ
探検の道に何か困難があれば、冒険家を召喚すれば何とかなりますよ。
แล้วก็อ่ะมึงด้วยแล้วกันจบจบ
実績こそ誇りなのです。
私のプレゼン
楽しい。
探検の道に何か困難があれば、冒険家を召喚すれば何とかなりますよ。
ต้องเพิ่มให้ยิวหมู่
一緒に夢へ入力があるからこそ、自らの意志で確かな選択をできる。
เสร็จก่อนเสร็จก่อน อ่ะประมาณนี้ ก็เข้าไปทางเดียวกับเมื่อกี้เนาะ อันนู้นอันนั้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็อ่านนี้จะเป็นอีเวนต์ ต่างๆนะก็อย่าลืมมาทำ กันด้วยนะครับเพียบเลยอะไรก็ไม่รู้ นะครับแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยใบอนุญาต อ๋อโอเครับของรางวัลนะไม่มีอะไรแล้วก็ ร้านค้าเอาก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับวนๆกันอยู่ตรงนี้ อ่ะอันนี้ กับอันนี้อันเดียวกันไหมคนละอันนะครับผมโอเค เหมือนกันครับผมตัวละคร นะ
力があるから。
อ่าของร้านค้า quest นะครับอันนี้ก็อย่าลืมมาทำด้วย รายวันรายสัปดาห์นะครับใช่ไหมเนี่ยใช่ ประจำวันประจำสัปดาห์นะเข้าไปดูพวก บงบอสอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ปกติยากนะก็ ลองเล่นดูแล้วกัน ใช่ไหมอ่ะเราเล่นเลยแล้วกันนะครับจบจบ <laughs>
冒険の始まりです。
ทีม คุณพี่ออกไป
大丈夫。
ตรงนั้นลุยครับผม
期待に応えてみせるわ。
เปิด
今こそ
เปิดอันตีไปแล้วครับบอท
夢立ちの時よ。大丈夫。
มาดิ
プレゼントがいっぱい用意してありますよ。
この子たちがちゃんと
แช่แข็งไว้หนู
もてなしてあげますから。
炎はすべての罪を燃やし尽くす。
เผามันนี่ ยากเหรอยากเหรอเฮ้ยมีอะไรบัฟด้วยเหรอ
燃えろ。
นี่ล่ะ
そんなに焦らなくていいんですよ。
โอเค อืม กลไกบอสคืออะไรน่าจะเป็น skill นะ มาดิครับ อืม มาดิครับมาดิครับ
砕かれた夢が叫んでいる。
ตีเรา
一緒に耳を傾けて。
เฮ้ยติดหมื่นว่ะ รอดแล้วนะอ่ามาลุมดิครับทางนี้ หวดมันลุก
目覚めこそ恵みなのよ。
อืมบัฟกันก่อน อืมเผามันบึ้มนี่ ไม่เรา มีเบลช่วยช่วยช่วย ช่วยยิงนะ นี่ล่ะเรียบร้อยยากละมึง
つけてくださいね。
<laughs> อ่ะประมาณนี้ นะครับก็ไปจัดการกันเองแล้วกันนะครับตรงนี้นะ ปึ๊บ อ่ะภารกิจครับเจ็ดวันนะครับ เจ็ดวันน่าจะได้น้องกีตาร์คนนี้ มาครอบครอง ใช่ไหมมีเฟสสองด้วย น่าจะใช่แหละ รับเจ้าเนี่ย เอส เอส อาร์ นะครับก็ จัดไปนะครับอันนี้ให้เปิดไปแล้วอัญเชิญไปแล้วท้าทายก็จะอยู่วนๆอยู่แถวนี้ นะครับไม่มีอะไรมากเลยแล้วก็จะมีพวก season pass นะ ก็ไปรับรางวัลเอา นะครับอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่น่าจะมีอะไรมากตอนนี้คือมันมันวนๆอยู่ด้วยกันนะเออนะครับ อย่างญี่ปุ่นก็จะประมาณนี้ เข้าได้ทุกช่อง ออกได้ทุกประตู นะครับเปิดอีกสักหน่อยได้ไหม ได้ดิถ้าเขาบอกแป๊บหนึ่ง เปิดดิครับผม ชวบ อืม ได้ตัวซ้ำว่ะ ไม่พอนะฮะ <laughs> ประมาณนี้อ่ะถ้าได้ตัวซ้ำครับผม
力があるからこそ。
มาที่ศักยภาพ น่าจะ ใช่ไหม ถ้าได้ตัวซ้ำน่าจะนี่แหละ
私に解決できない問題などありません。
นี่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  บึ้มอัปเกรดที่พวกไอ้นี้เลย
どんなお悩みであろうと。
一緒私のさ楽しい夢と悪夢はか
อัปเกรดพวก ความสามารถ
どちらを選ぶかは
แหมเพิ่มอัปเกรดบลาบลานะ
あなた次第ね。
ถ้าได้ตัวซ้ำนะครับผมอ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ ไม่มีอะไรมากแหละ สำหรับวันนี้ก็ไปละ